สวัสดีครับ Welcome to Anime Vanguards นะครับ วิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Funny Valentine นะครับ เป็นตัวละคร mythic นะครับ แต่หลังจากที่ EVO ก็จะกลายเป็นตัว Secret นั่นเอง เป็นตัวที่ patch นี้ทำออกมาได้โอเคได้ดีมากเลยทั้ง cosmetic เอ่ยอะไรเอ่ยวิธีการเล่นลูกเล่น หรือว่าวิธีการ EVO อะไรเนี่ย สนุกมีอะไรหลายอย่างให้ทำเยอะเลย อ่ะ นี่ครับตั้งไปเห็นไหมมีออร่าด้วยนะครับ เท่มาก นี่นะครับท่าแรกก็จะยิงไป circle เล็กมากเลยนะครับ แต่ว่าฮิตเยอะ passive แรกนะครับ ทุกครั้งที่โจมตีศัตรูเนี่ยก็จะบวกระยะบวก damage 1%สูงสุด 23%นะครับ ทุกครั้งที่ Funny Valentine kill ได้ 30 ตัวเนี่ย จะตีไวขึ้น 5%นะครับ สูงสุด 90 kill ก็คือลดได้ 15%เยอะนะ บวกกับด้านบนอีก 23% เนี่ยตีไวเยอะเลย แล้วก็ passive สุดท้ายนะครับ ก็คือจะไม่ติด stun ไม่ติดสถานะนั่นแหละง่ายๆ แล้วก็ถ้าเกิดบอสเนี่ยโจมตีเจ้า Valentine นะครับ ก็จะสะท้อน damage กลับไป 10%นะครับ สูงสุด 30%ซึ่ง passive นี้ผมว่าแอบใช้ยากไปนิดนึง แต่ก็แปลกใหม่ดี แต่หลักๆไอ้ที่โกงก็คือการ stun การสถานะนี่แหละครับ โอเคมาดูอัปเกรด skill แรกกัน Post Dimension Slam ไหนดูสิ ปูธงสหรัฐไป แล้วก็เหมือนยิงเป็นกระสุนหรืออะไรสักอย่าง เหมือนปาอะไรไปสักอย่างออกไป ดูไม่ทัน ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เวลาคิวได้ 30 ตัวนะครับ มันก็จะมีเลขอันนี้ขึ้นมาทีละ1ทีละ1ทีละ1นะครับ อันนี้ผมไปทดลองมาแล้วก็คือ Valentine ต้องเป็นคนฆ่านะครับ assist ไม่ได้นะครับ assist ก็คือการที่ช่วยโจมตีแบบเหมือน Valentine ตีไปไม่ตาย แต่มีตัวอื่นเราเนี่ย ตีตายเนี่ยมันก็จะไม่นับนะครับ มันจะนับแค่ตัว Valentine ตีตายเท่านั้น มาดูท่าต่อไปนะครับ Dual Heart Attack หมดแล้วนะครับโอ้ท่าน้อยนะตัวนี้ ปูธงไปแล้วก็ ระเบิดออกมาเป็นเลือดMonad damage ก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 นะครับ สูงสุดผมลองเอาไปเล่นในด่านของมันเป็น raid ใหม่นะครับ ก็ 140,000 เลยนะ ด่านใหม่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ให้เยอะมาก ต่อไปก็ skill กดนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง มันจะ stack เรื่อยๆ ไม่มีวันตันเลยนะครับ แต่ว่าเจ้า unit เนี่ยที่เสกมาเนี่ย วางได้แค่ 3 ตัวนะครับ อ่ะ ปุ๊บ นี่มันก็จะแยกร่างออกมาเป็น Valentine AU นี่ตะโกนด้วยเป็นไง แล้วก็ทำการยิงออกมานะเป็นลูกน้อง เมื่อครบ 20 วิก็จะทำการหายไปเลย หายไปไหนก็ไม่รู้ นี่ วางได้ 3 ตัว เดี๋ยวผมลองให้ดู ตัวที่ 4 ไม่ได้แล้วนะครับ นี่มันได้ 3 ตัว ตีประมาณกี่ฮิต ดูแบบ ประมาณ 3-4 ฮิตนะครับ ประมาณนั้นแหละ น่าจะ 3 ฮิต ก็จะกลับไปเลย หายไปเลย ตัวนี้ถ้าได้โมนาก็คือคุ้มอะครับ เพราะ damage มันก็จะเยอะ มันจะดึง damage 20% ของตัวเรา เนี่ยดึงมา 24,000 เยอะนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าถ้าไม่ใช้โมนาเนี่ย มันน่าจะวางได้ 3 ตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ถ้าวางได้ 3 ตัวเนี่ย มันจะแยกร่างได้ 9 ไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมขอโทษว่า มันได้โมนาไปแล้ว นี่แล้วก็ตั้งใหม่ แปลกใหม่ดีนะครับ เล่นทีดีมันไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เหมือนกัน หรือมันอาจจะมีทำมาก่อนแล้วแต่ผมไม่เคยเล่นแบบนั้น อัปเกรดไม่ได้ขายไม่ได้นะครับ เฮ้ยมันจะมี passive ด้วยนะ นี่ คน 20% มา อยู่ได้ 20 วิแต่เป็นตัวที่ต้องขยันตั้งหน่อยนะ ต้องขยันอยู่จอ ช่วยให้คนเล่นมือหายเบื่อ หรือว่าเบื่อกว่าเดิม มันก็มีอะไรทำเพิ่มขึ้น เก่งเรื่องพวกกันตัวหลุดกันอะไรแบบเนี้ย เวลามีตัวหลุดปุ๊บเราก็ไปตั้งนู้น ก็ไปตั้งตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย มีออร่ารอบๆ มี stand เป็นกระต่ายหรือเปล่า ไม่เคยดูด้วยเรื่องนี้ โดจ้า น่าหน่อยนะครับ คลิปนี้เพราะว่า โอ้โห มันอีโวยากอ่ะ มันต้องหลายขั้นตอน กว่าจะได้มานี่บอกเลยว่าวุ่นวายมาก คนที่ทำเสร็จตั้งแต่วันแรกนี่โอ้โห respect จริง นับถือความขยันเลย ถามว่าถ้าไปเทียบกับตัวอวยตัวอื่นผมพวกโทจิ พวกอีกิสโกโจอะไรเงี้ย ก็ผมว่ายังสู้ไม่ได้นะ แต่ mechanic การเล่นเจ๋งดี แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ Quality of Life ขยันเพิ่มมาจริงๆ ขยันเพิ่มมาทุก patch จริง ก็จะเป็นทางด้านของ skill กด เราไม่ต้องไปกดที่ตัวละครแล้วอันนี้ก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมน่าจะตัดให้เร็วและสั้นที่สุดแหละ จะได้กระชับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมถึงตรงนี้นะครับ และที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร กดติดตามรอรับชมได้เลย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ
コンビニ。